สวัสดีครับ นี่คือ The Daily Brief Kickstarter รายการที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นชีวิตด้วยมุมมองใหม่ๆ ที่ช่วยให้การทำงานของคุณง่ายขึ้น ผมเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆนะครับ คุณเคยมีเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่อยากทำให้สำเร็จไหมครับ เช่น อยากมีสุขภาพดี อยากเก่งภาษาอังกฤษ อยากประสบความสำเร็จในงาน หรือแม้แต่สร้างธุรกิจของตัวเอง แต่พอเริ่มต้นจริง ๆ กลับรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป จนกลายเป็นความท้อแท้ แทนที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ความจริงแล้ว มนุษย์เราไม่แพ้เพราะเป้าหมายใหญ่เกินไปหรอกครับ แต่แพ้เพราะเรามักคิดว่าต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทันที และพอทำไม่ได้ก็หมดกำลังใจ ล้มเลิกไปเสียก่อน วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาเรียนรู้แนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง จากญี่ปุ่น ที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน แนวคิดนี้มีชื่อว่า Kaizen ปรัชญาแห่งการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่เน้นไปที่การดีขึ้นวันละ 1%ฟังไม่ผิดนะครับ แค่ 1%มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นเลย แล้ว Kaizen ถึงสำคัญ Kaizen ไม่ได้หมายถึงการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่หวือหวาในชั่วข้ามคืน แต่หมายถึงการปรับปรุงเล็กๆ ทุกวัน ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กใช่ไหมครับ แค่ 1%ต่อวัน แต่ถ้าคุณสะสมมันไปเรื่อยๆ ภายใน 1 ปี คุณจะเติบโตจากจุดเริ่มต้นมากกว่า 37 เท่า ในทางคณิตศาสตร์ หากคุณพัฒนา 1%ต่อวัน นั่นคือการคูณด้วย 1.01 ซ้ำไปถึง 365 วัน ผลลัพธ์ที่ได้คือ 37.78 เท่า แต่ถ้าคุณละเลยและแย่ลงวันละ 1%ภายใน 1 ปี คุณจะเหลือเพียง 0.03 ของจุดเริ่มต้นเท่านั้น นี่คือหลักฐานที่บอกเราว่า สิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกวันสำคัญมากกว่าการฮึดครั้งใหญ่แต่ทำแค่ช่วงสั้น มีบริษัทที่ญี่ปุ่นจำนวนมาก โดยเฉพาะโตโยต้าใช้หลักการ Kaizen ในการสร้างระบบการผลิตที่เป็นตำนาน พนักงานทุกคนตั้งแต่ระดับโรงงานจนถึงผู้บริหาร มีหน้าที่ปรับปรุงสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ดีขึ้นทุกวัน แม้จะเป็นการจัดเครื่องมือให้เป็นระเบียบขึ้น หรือเขียนบันทึกขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่ทำให้โตโยต้ามีคุณภาพที่ทั่วโลกยอมรับ ถ้าเรามองใกล้ตัว ลองนึกถึงการออกกำลังกายครับ ถ้าคุณไปฟิตเนส แล้วคาดหวังจะลดน้ำหนัก 10 กิโลใน 1 เดือน คุณอาจท้อจนล้มเลิก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นการปรับอาหารวันละเล็กน้อย เดินเพิ่มวันละ 2,009 หรือออกกำลังกายเพียง 15 นาทีต่อวัน อีก1 ปีต่อมา คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลย หากคุณไม่ล้มเลิกมันก่อน มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่า พฤติกรรมเล็กๆ ที่ต่อเนื่อง มีโอกาสกลายเป็นนิสัยถาวรมากกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะสมองของเราเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยได้ดีกว่า เมื่อเราทำซ้ำจนกลายเป็นความเคยชิน สมองจะไม่ต่อต้าน แต่กลับรู้สึกว่านี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่ใช้แนวคิด Kaizen ถึงสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ในระยะยาว คำถามก็คือ แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไร เลือกสิ่งเล็กๆ เพียงอย่างเดียว ไม่ต้องทำหลายเรื่องในทีเดียว เช่น วันนี้อาจเลือกดื่มน้ำเพิ่มวันละ1แก้ว วางมือถือก่อนนอน 30 นาที หรืออ่านหนังสือ 5 หน้าหลังตื่นนอน ทำให้ต่อเนื่องทุกวัน ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความใหญ่โต เมื่อครบ1สัปดาห์ ลองถามตัวเองว่า ฉันดีขึ้นกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือไม่ ลองปรับเพิ่มทีละนิด เมื่อสิ่งแรกกลายเป็นนิสัยแล้ว ค่อยเพิ่มสิ่งใหม่เข้ามาอีก ผมอยากให้คุณลองหยุด แล้วถามตัวเองตอนนี้ว่า วันนี้มีสิ่งเล็กๆอะไร ที่ฉันสามารถทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานได้บ้าง อาจจะเป็นการใช้คำพูดสุภาพกับเพื่อนร่วมงาน การเก็บโต๊ะทำงานให้สะอาดขึ้น หรือแม้แต่การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ เพียง 1%เท่านั้น แต่ถ้าคุณทำต่อเนื่อง มันจะเปลี่ยนคุณได้ทั้งชีวิต Kaizen ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบหวือหวา แต่คือพลังเงียบๆที่สะสมทีละเล็กทีละน้อย เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะหินแข็ง จนวันหนึ่งคุณจะหันกลับมามอง แล้วพบว่าตัวเองเดินทางมาไกลกว่าที่เคยคิด เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากก้าวเล็กเสมอ ขอบคุณที่ติดตาม The Daily Brief หากบทเรียนนี้มีคุณค่า ฝากกดติดตาม กดแชร์ และอย่าลืมกลับมาพบกันพรุ่งนี้ เพื่อรับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคง นี่คือ The Daily Brief Brief เดียวพร้อมลุย